ไป
โอ้ไปไป
ปุยลงนี่
โดยสบายดีเด้อพี่น้องเนาะ มาต่อกันเป็นคลิปที่สอง หลังจากเอาเมื่อกินข้าวแล้วก็กลับมาใหม่เนาะ สบายดีพี่น้องเนี่ยเด้อบอลัน
สบายดี
เห็ดทรงโจรขนาด
มันฮ้อนแดดไร
<laughs> แดดแห้งพี่น้องเอ้ยแดดกล้าแห้งเนาะ
ไปหวานกาได้บัดนี้
โดยไป
ได้เวลาทำงานแล้ว
เดี๋ยวเวลาเห็นงานแล้วพี่น้องเอ้ย
มันไม่จอกนะกินไปสี
มาหอดก็กินเลยบอลันฮะ
โฆษณา โฆษณาหน่อยหนึ่งกัน
เอาเป๊ปซี่บ่เป๊ปซี่ของคนจริงใจ <laughs> แม่นอยู่บ่เด้
พอละพอได้เป็นยา เมื่อ
กินแล้วก็จริงใจเนาะ ผู้แหละพี่น้องเอ้ยเขาสู่เวียกต่อเนาะ
อันนี้เอาขึ้นไปเทียงบ่
บ่ป้านี่แหละไอ้
ฝนตกแล้วนี่
บ่ยังบ่ทันได้ตก เครื่องของเพิ่นเอามา เอาลงแต่รถก่อนก็ได้พอจ้ะ
ยังที่ไปเอาเข่าตัวนั้นเลย
อีเอาลงไปแล้ว เอาลงไปแล้วเด้
โอ้ไปเอาอย่างไรใส่อ่ะ
ฮันเดเราจนหวานให้เฮาโอ้ยอยู่หันเฮาหวานบักหลายนี่ไงเอ้ย มีเฒ่ากับมาหวานล้ำอีกพี่น้องเอ้ย
โอ้ยน้ำบกเลย น้ำบกเลยฮะ บ่น้ำบกแล้วอัน
ฮะ
วานงาอยู่
แมน
โอ้เข่าเต็มบ่ได้หัน
ตอนนั้นเฮาบ่เห็นเนาะหวานแล้วก็งมไปเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
มาแต่6 โมงเช้าพอดี8 โมงกว่าๆเนาะจังแล้ว ตอนนี้ก็ 11 โมงแล้วตอนนี้ก็เฝ้ากินข้าวแล้วก็มายังใส่สูทเก่าอยู่เนาะบ่ละเนาะ
8:30 โอ้อันนี้หนักแห้งเหรอ
สวยแต่หนากับแปรงฟันพี่น้องเอ้ยเนาะยามเวียกงานจังซี่แหละเพิ่นว่า กระเป๋ากระสอบปุ๋ยได้นะ หนักบ่
หนักแห้งตัวนี้
อ๋อ กระสอบข้าวตัวแซ่แล้วสีเขียวเนี่ยเอาลงไปให้หน้าพุ่น <laughs> ช่วงนี้ใส่ให้งานหนักเนาะ
เอาไปใส่คุณบอก
ฮะแมน
กุกตาหน่อย
อุ้ยได้อยู่บ่บาลัน
โบราณอีก
ยอหนักเบิดมือเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ได้อยู่ ไป
โอ้ไปไป ไอทิมออกนอกหัวพี่เป็นยัง ไอทิมเขาหัวพี่
ดีมั้ย
ทางนี้โดยแมน ทิมเขาหัวห่มตาลเลย เอาไปตืมใส่อีกก่อนพี่น้องเอ้ย
ส่งไปเลย
แม่เพิ่นว่ามันอยากห่างหลายเนาะ กับเขากับโบเบิดเนี่ยยังกระสอบหนึ่ง หวานใส่กัน โอเค <laughs> พุ่นเดินทางเขาอยู่พุ่น ป้าสัมภาระเรายังบริเบิดเลยพี่น้องเลย ยังหลายอะไรเนาะเครื่องของเจ้านี่ <laughs> กระบุงกระตา
ของแท้ของแท้ นี่ของแท้
<laughs> โอ้ยพี่น้องเลย เห็ดนาปีแรกเนาะ <laughs> กำลังหันเพิ่นว่ากำลังหาว ตั้งแต่น้อยจนใหญ่มันบ่ไอ้ หาก็ได้มาเฮ็ดนาบ่
โดยห้อยไว้ก็ได้
บ่คิดบ่ฝันเลยแล้ววะ
ไปพุ่น
นอนก็ได้คิดได้ฝันอยู่บ่ได้เนาะ
วันหยัง
<laughs> บ่ได้ฝันหยังเลยเนาะไอ้เนาะ
บ่
<laughs> บ่นึกบ่ฝันเลยแล้วว่าสิได้มาเฮ็ดนา
ตื่นมาไม่เจอ
<laughs> คุณนะ
ไปเด้อไปเขาเด้อ
เดี๋ยวเราสิเข้าประตูเด้อ
จะได้พลาดบ่ได้ไหน
ไปก่อน เลยพาพี่น้องรอส้มเบิ่งบรรยากาศเลยนี่นะ เดี๋ยวไอไปวานถาเด้อไปเบิ่งรถไถนาก่อน เป็นกันเองเด้อพี่น้องมานี่ ถ่ายบรรยากาศสดๆให้เบิ่งเลยเนาะ มีตัวงัว มีตัวแบะอยู่ทางโซนเทิงเนาะ พรกับสีมาเขาอัน ทางหัวพี่แหละพี่น้องเลย บกล้าปีนเนาะเขาทางประตูพี่แหละ อันนี้ก็ต้นมะข้อ มะข้อกะใกล้สิเริ่มเป็นหมากแล้วเนาะ แมงแคงก็หลายหลายเลยพี่น้องเลย แต่ว่าบ่ได้เอามากินเนาะบ่ฮู้สิเอาแนวใด เพิ่นใส่ไฟอูดเอาบ่หรือว่าจังใดเนาะ ต้นข้อนี่ก็แมงแคงหลายหลาย ไปพี่น้องเลย ตอนนี้ก็ย่างต่อก่อนเนาะ มาหอบที่สองแล้วเด้อพี่น้อง มื้อเช้านี่ก็มาแต่เช้าๆเนาะตอนนี้ก็สิมา เบิ่งเพิ่นไถนาแล้วก็เอาข้าวมาหว่านตื่มอีก เอาข้าวมาเพิ่มอีก2 กระสอบเนาะมื้อเช้านี้เอามา2 กระสอบ มาสู่บรรยากาศทงไฮ่ทงนา นี่แหละพี่น้องเอ้ยวิถีเช้าวิถีชีวิตเนาะของ บ้านเฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดหัวเฮ็ดสวน อันนี้คืออาชีพแบบหลักๆเลยเนาะ ตากแดดตากฝนตากลม แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะกะใจสู้ คันบ่เฮ็ดกะบ่ได้กินพี่น้องเอ้ย กะต้องได้เฮ็ดเนาะ มื้อนี้ก็ยังคายแต่ว่ามีผู้มา ช่วยไถนาก็เลยว่า เฮาก็มาหว่านเนาะก็ให้เพิ่นไถให้ หน้าให้ใหญ่ส่วนหลายเฮาก็จะหยอดหรือว่าหว่านเอาเนาะพี่น้อง อันนี้ก็จะไถไว้ตอนที่ว่า เฮาเกี่ยวข้าวแล้ว ประมาณ 2-3 เดือนเนาะ ก็คือให้รถเพิ่นมาไถให้เลย จะไถกบเฟืองไว้แบบนี้เนาะ แล้วก็บัดเฮาสิหว่านอะไรเฮาก็จะมาไถอีกเทื่อนึง ทางนั้นก็ควันไฟเออลึกคทั่วเลยเนาะ ไถอีกเทื่อนึง เดี๋ยวพาพี่น้องย่างไปเบิ่งใกล้ๆก่อน ใครแต่ว่าแดดบ่ฮ้อนแห้งเนาะมื้อนี้พอสุไหวเด้ ค่อนข้างสิเป็นดินทรายเนาะ นาสองไฮ่นี่จะเป็นดินทราย ดินทรายก็สิไถง่ายแหน่จักหน่อย ตอนนี้ก็หาก็เริ่มไถ แต่ว่านาไฮ่นี่แม่เพิ่นจะหว่านข้าวก่อนเนาะ เพิ่นจะหว่านเม็ดข้าวใส่ก่อน หว่านเม็ดข้าวใส่ก่อนแล้วก็ไถเนาะ หลังจากที่ว่าเฮาไถแหละ เพิ่นก็จะคาดให้เม็ดข้าวมันเจือ แล้วก็ถมเม็ดข้าวไปเลยจั่งซี้นะ เมื่อฮอดอันยามฝนตกลงมา มันซุ่ม ข้าวก็จะขึ้นเองเนาะ เฮ็ดหลายรูปแบบพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหลายรูปแบบ ทางนั้นก็ทำการจูดเรียบร้อยเนาะ ทางนั้นก็ได้ มาทางโซนเบื้องนี้ก็เป็นไฮ่ที่ว่าเฮาหว่านไปมื้อเช้านี่เนาะ อันนี้ก็ยาวสุดเหยียดเลยพี่น้องเอ้ย ไฮ่ยาวสุดเหยียดเลยเนาะ กล้องก็สิเป็นสีมัวๆ แหน่เด้อพี่น้อง กล้องสาวลำพรนี่คันว่าเข้าฮ่มแล้วมันจะบ่ค่อยแจ้งปานใดเนาะ ถ้าว่าบดหั้นนะบ่ค่อยแจ้งปานใด อันนี้ก็เป็นไฮ่ที่ว่าเฮาอันนั้นมื้อเช้านี้เลยเนาะ หว่านมื้อเช้านี้เลย ผู้ทางบ่าวรันเพิ่นก็อยู่สุดไฮ่นั่นเลยพี่น้องเอ้ย อยู่สุดเทิงภาคโซนนั่นเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็หว่านข้าวแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้สองไฮ่เนาะ เอ้า บ่าวรัน ไป
โดย ไป
<laughs> โซเฟอร์ โซเฟอร์เนาะ ขับรถซาเล้งทั่วอ้อมบ้านโคกเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้นะ เอาดีๆ ได้โซเฟอร์ <laughs> โซเฟอร์เฮาพี่น้องเอ้ย ใส่อีโม่งจนจำบ่ได้เนาะ
แดดหลาย แดดหลาย
โดย แดดฮ้อนหลายพี่น้อง ตอนนี้ก็สิขึ้นไปหากินข้าวอยู่เถียงนาซะก่อนเนาะ บรรยากาศพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดกล้องหลังให้พี่น้องเบิ่งก่อน เครื่องของ ขึ้นไปเถียงนาโซนเทิงก่อนเนาะ ระวังเด้อรถมาเด้อเพราะว่ามีหนทางสองฝากเนาะ
นี่ไหว
โดย ไปไปบาลัน อะไรจอดยังเนอกบ้านนี้
เดี๋ยวไปในอาประตู
โอ้ปิดประตู ประตูทางเขาพี่น้องเลย ตอนบ่ายเนาะตอนนี้ก็ตอนบ่ายแล้วพี่น้องแดดร้อนหลาย โซนนั้นก็จะเป็นสวนหมักม่วงพี่น้องเอ้ยเมื่อก่อนน่ะ ครอบครัวสาวลำพรเฮ็ดสวนเนาะเฮ็ดสวนหมักม่วงหมักมี่ แล้วก็สวนกล้วยเนาะสวนกล้วยแล้วก็ต่อมา หลังจากที่ว่าเซาเฮ็ดสวนกล้วยสวนหมักม่วงแล้วก็ปลูกหญ้าเนาะปลูกหญ้าอยู่โซนฝากเบิ่งเทิงนำ แล้วก็ฝากเบิ่งลุ่มนำ ตอนนี้ก็ม้างหัวแล้วก็ไปเฮ็ดใหม่เนาะไปเฮ็ดบอนที่ว่าบรันกับสาวลำพร ขุดเฮ็ดคลอง คลองใส่ไก่เนาะเพิ่นเอิ้นเนาะ ตอนนี้ก็ไปเฮ็ด ย้ายไปเฮ็ดสวนญี่ปุ่นตื่มอีก บรรยากาศดีแฮงพี่น้อง เอาบอลันพาไปใส่แล้วบัดนี้
พาไปเบิ่งไม้ต้นม่วง
ฮะ
พาไปเบิ่งไม้
พาไปเบิ่งไม้ จักแนวใดเนาะโซเฟอร์นี่ สายเลาะขนาดเลยพี่น้อง
ไม่อันนั้นหลายเลยเนาะ
ฮะ
ไปมันไปยัง เอาดีๆได้ไหม
พาไปเบิ่งไม้ <laughs> โซเฟอร์เฮา
เอาไปเอาเมื่อ
พาพี่น้องไปทัวร์เนาะ ไอ้ได้ยังไหนมากินนะ
ต้มมีต้มมี
ต้มมีโอ
เจ้าหาสม้
ยต้มมี
บ่หลอกง่วงบ่หลอกกินสมบ่ โอ้ยังอยู่เด้
มะม่วงเอามาอยู่บ่
ง่วงนี่แซ่บขนาดนี้
ไปขึ้นไป ขึ้นได้บ่
บ่ได้ดอกแต่ว่าอันนั้น
เดี๋ยวเอาบักม่วงก่อนพี่น้อง
จักสองหมาก
บ่ได้ฮอดเที่ยงง่ายแล้วเนาะมื้อนี้ <laughs>
เด้มานั่นเลยโอ้ไปจะกินนี่เลย
บรรยากาศ
โอ้มันเหิมมันขักเลย
จังไดบ่ลัน เป็นตาได้กินอยู่บ่เด้เนาะ ต้นหมักม่วงพี่น้อง ใกล้สิเบิดแล้วอันนี้ฮะบ่แม่นเบิดแล้วบ่จักกันนี่ ยังเหลืออยู่บ่จักหมากจักใดเนาะพอได้กิน ต้นบักม่วงก็ยังเหลือ3-4ต้นพี่น้องเอ้ยยัง4ต้นเนาะ จากที่ว่าเฮ็ดสวนบักกว้างๆต้นม่วงบักอะไรนะ เวลาเฮาเซาครัวบริบัติรักษาแล้วก็ ตายไปนำก็มีเนาะแล้วก็ถืองัวควายซนไป แล้วก็พอเฒ่าเพิ่นว่าสิจกน้องแล้วก็หลุดดุดไปนำแน่เนาะ แต่ก่อนก็มีหลายต้นอยู่
ตัวนี้สามหมากเอาลงเลย
โดยเอา3หมากก็พอแล้วเด้อไอ้ เอาอีกหมากหนึ่ง
เดี๋ยวมันอยู่นำกัน
โดย <laughs> ได้อยู่บ่ โอเคพอแล้วพอแล้ว
ยังหัก
ไม่ฮักเลย พอแล้วไอ้ พอได้กินพี่น้องเลยยามมาจะเห็ดเวียกเห็ดงานเนาะเมื่อย ต้นนี้คือสิเบิดเลยต้นนี้ไอ้
แจ้งแล้วตะกี้นกเลยคน
แม่น
มันเอาง่ายเด้มันเห็น
<laughs> มันเอาไง ต้นนี้บางเถื่อก็เหลือแบบ
ฟ้าสุกเลย
รับหูรับตาหมูเนาะ
สุกเลย
ฮะ <laughs> แมนแมน
เออพอดีแซ่บเลย เลี้ยวเข่า
โอเคปะ
ยังอีกสองหมากยัง
ฮะ
ยังอีก
พอแล้วไอ้ ไอ้เมื่อเที่ยง <laughs> ไปพี่น้องเลย ไปเที่ยงก่อนเนาะ เดี๋ยวอันไอ้ลั่นแป๊บนึง เดี๋ยวจบคลิปก่อน
สบายดี
<laughs> เดี๋ยวจบคลิปเลยไอ้
คลิปนี้ก็สิจบเท่านี้เนาะขอขอบใจนำพี่น้อง FC ฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาว ที่ติดตามบ่าวล้านและก็สาวพรเด้อขอบใจเด้อ
โดย จังใดกะเบิ่งโฆษณาให้ในเด้อพี่น้องเลยขอบบุญขอบคุณในไลน์เนาะที่ว่าเขามาเบิ่งมาชมเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็คือสิมีแต่ FC แพทย์พันธุ์แท้เนาะไอ้เนาะที่ว่าเพิ่นเบิ่งให้ บางคลิปกะมีสาระบางคลิปกะบ่มีสาระเนาะแต่ว่ามันก็เป็นเวียกงานของเฮา แล้วก็เป็นกิจวัตรของเฮาเนาะกะสิลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็ยัง
มีเวลา
ยังบ่ทันได้มีเวลาไปทางอื่นเนาะไอ้เนาะ
มีเวลาที่ว่าพี่น้อง FC ของสาวพรบ่าวพามีผากมาให้ไปหาผู้นี้ผู้นั้นแต่ว่ายังสิไปอยู่เนาะ
โดยแมน
ส่วนนี้เรียกหลายส่วนนี้กำลังฝนตกนะเป็นช่วงเก็บเกี่ยวฤดูฝนปลูกต้นไม้ต้นหญ้าต้นเขา
โดย
นะ
โดย โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้กะบ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดี